ขูดมะพร้าวครับมะพร้าวก็ได้ขูดเอาเป็นแบบธรรมชาติครับบ่ได้ใส่กะทิกล่อง ขูด จักหน่วยแล้วขูดไปแล้ว โอ้หลายหน่วยอยู่เด้อครับ ขูดไปแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8มะพร้าว4หน่วยเนาะครับ มะพร้าวเขาใส่4หน่วยครับ เตรียมเฮ็ดของหวานมื้อนี้
ไปหา
มันก็บ่คือแต่บ่มีหนำแล้วเว้ย
มักแตงไทยครับหรือว่ามักแตงจริง สุกแล้วครับนี่ นี่ละเฮ็ดของหวานตัวนี้ละ นี่ พากันมากินของหวานอยู่ทุ่งนาครับ หน่อไม้โจดก็มีครับ หน่อไม้โจด มีแต่หน่องามเลย ถ้าแม่นแกงก็พอแกงอยู่ครับ ต้มไก่ไว้เฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นครับ เตรียมอุปกรณ์ น้ำยาไก่ครับ
เออจูขออีกแหน่ไผ่โอ้ยขอนแน่
มีขัวไก่นำครับ แต่ว่าผักก็เป็นมะฮุ่งเฮานี่แหละครับ เก็บอยู่นำกันนี่ละ เก็บอยู่ทุ่งนานี่ละไก่ก็อยู่ทุ่งนาครับ เป็นตาแซ่บอยู่ดอกครับมีหลายคนอยู่
อิหยัง
ต้มมาแล้วผู้แก่ก็แก่ครับ
ไม่กินแล้วได้เถอะ
ผู้หั่นก็หั่น ครับผู้หั่นไก่ก็หั่น
มันสิเป็นหยังมันอยู่ในสองฟีด
ผู้ตำก็ตำครับ เตรียมเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้น ซอยกันครับ
บ่มีมัน
คั่วเครื่องแกงใส่กับไก่เพื่อเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นครับคั่วเครื่องปรุงใส่กัน คั่วไปเรื่อยๆแล้วครับฝนก็ย่อยเพราะฝนเด้อ นี่ละกินข้าวทุ่งนายามฟ้ายามฝนครับ
อยู่ในกระเป๋าเฮา
ได้บรรยากาศคักๆพี่น้อง
เอาถุงไว้ให้เฮาเด้อเอามาแต่น้ำตาล
หมักแตงไทยหมักแตงจริง ซอยออกมาเตรียมของหวานแล้วครับพี่น้อง หลังจากกินข้าวแล้วก็กินของหวาน แตงไทยก็ปลูกอยู่นานี่แหละครับ
ล้างสะอาดค่ะมือบ่ต้องดราม่า
ครับ พอดีนัวใส่กันละ
ล้างสะอาดอยู่ค่ะมือสะอาดค่ะ
<laughs> ครับ อันนี้เฮ็ดน้ำเชื่อมครับ เฮ็ดน้ำกะทิ เพื่อใส่ของหวานแตงไทยล่ะครับ แยกกันเฮ็ดหลายๆคนหลายๆทางครับ มานำกันหลายคนฝนก็ตกรินเด้พี่น้อง บรรยากาศ สมทุ่งไร่ทุ่งนาอีหลีนั่นล่ะ
เบิดแล้ว แบบโทรศัพท์ข่อยนี่
อ้าวนี่เป็นน้ำยาข้าวปุ้นเรียบร้อยแล้วครับนี่ เติมน้ำเติมหยังแล้ว พร้อมเสิร์ฟครับ ภาพสำเร็จของหวานแตงไทยครับ เป็นตาแซ่บพี่น้อง มากินนำกันเด้อ
เพื่อนมาเล่นนำแน่น่ะน้องตุ้มบ่มีหมู่เล่น
ข้าวปุ้นมาใส่กับน้ำยาเลยครับ น้ำยาไก่
เดี๋ยวเป็นกูได้ เดี๋ยว
กินข้าวตอนฝนตกครับอยู่ทุ่งนา ก็เป็นแนวนี้ละนี่ เอาจ้ำอันนี้จ้ำแจ่วหนักๆโลด
ไม่จำมาว่า
<laughs>
อันนี้ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง
เอามาจับงงให้เบิ่ง
เอา พูดนะครับครับโอ้ยแซ่บเด้อพี่น้อง
เจ้าเขาสิกิน
ฝนก็แห้งขนาด พูดนะ
โอ้ย มองไปเด้อ
ฝนก็แห้งเพราะฝน ตกโอ้ได้บรรยากาศดีหลาย